สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราทูตกิจกรรมก็มาอยู่ที่บ้านของแนตเอง
เดี๋ยววันนี้
ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเท่าไหร่หรอกนะคะนิดนิดหน่อยหน่อย
ก็ต้องรบกวนน้องแนนให้ช่วยพาพี่ไปดูแบบว่า location ที่นี่นิดนึงนะโอเคไปค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะนี่อันนี้เป็นห้องรับแขกเล็กๆนะคะ เล็กน้อยนะคะ เข้ามาดูข้างในดีกว่าค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นที่ที่เราจะมาเหมือนกับว่า relax กันมาแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้กันก็
ใช่ ใช้เวลาตรงนี้แค่2
ที่เห็น
นาทีต่อวันนะคะแต่ว่าตกแต่งเอาไว้อะไรอย่างนี้เพื่อความสวยงาม
แล้วตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับน้องต้า
ตา
ตรงนี้นี่ของหมอต้าเลยนะ
โดยเฉพาะ
ใช่แล้ว
Exclusive
ก็ต้องให้เขาไปนะมุมนี้อะไรยังไง
แต่ก่อนไม่มีนะคะ รู้ว่าหมอต้าจะมาเนี่ยไปลงทุนซื้อเปียโนมาเลย
ซื้อเลยซื้อเลยก็แค่แบบ
จิบจิบเสร็จเงิน
2-3 ล้านนะก็แค่เศษเงินขนแข้งไม่ร่วงหรอกค่ะ
เอาแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาดูห้องนอนนะคะมาดูห้องน้ำก่อนเป็นห้องน้ำแขกนะคะเล็กๆ ห้องน้ำคนใช้แม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ในห้องนอนก่อนค่ะ ห้องนอน อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก ธรรมดา normal normal พื้น
อันนี้ต้องเรียกได้ว่าแบบจะเล็กสุดแล้วนะ
ๆ
อันนี้จะเล็กสุดละ
ใช่
นั่นแหละ
จิ๊บจิ๊บ40 ล้านค่ะ
ก็แล้วก็อีกค่าตกแต่งอีกแค่5 ล้านรวมกันเป็นแค่45 ล้านเองอะคือไม่รู้มันจะถูกไปไหนแล้วอะ
ก็ห้องนอนห้องนอนแขก อันนี้ให้แขกนอน
เอาใช่ อันนี้เป็นห้องนอนลูก อันนี้เป็นห้องนอนลูกนะคะก็อันนี้จะเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อใช่เผื่อไว้ในอนาคต
ที่ให้แบบลูกเอาไว้ได้มีที่ส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็เล็งถึงอนาคตเอาไว้
เออเอ๊ะเอ๊ะ มีตู้เสื้อผ้ามีไฟ มีคนมีไฟ สวยงาม สวยรวยมากจริงผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะเบาๆ เล็กๆวินเทจวินเทจอะไรอย่างง่ี้
ใช
สวยไหมคะ
จะมีการตกแต่งที่ใช้สีแบบดูแล้วแบบสะอาดตา แล้วก็ดูแล้วห้องก็จะดูกว้างขึ้นอย่างนี้นะ โอเค ห้องนี้ก็จริงก็เล็กๆนะ
อันนี้ก็
ก็นอนได้แค่แบบ2 คนแหละ
ใช่ อันนี้คือแบบเลือกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งกับพี่ฟ้าเองเลยทำกันสองคนเลยจริง
อ๋อใช่ ใช่แต่ว่าแบบเราก็เลือกแบบอย่างที่ถูกที่สุดแล้วนะ ก็มาห้องละ40,000อะไรอย่างงี้แบบ
อันนี้เบามือแล้วจริงๆอ๋อใช่ใช่ใช่แล้วมาดูห้องสุดท้ายกันนะคะ
เบามือจริงๆมันจะไปหนักที่เปียโนตัวละ3 ล้านเนอะ โอเคเดี๋ยวเรา
ห้องนี้ก็ไม่เรียกว่าใหญ่นะคะ ก็เบาๆอยู่ชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้เป็นเตียงนะคะ เดี๋ยวก็มีโครงการเรื่องสั่งผ้าม่านจากบาหลี <laughs> เอามาห้อย นี่เป็นห้องแต่งตัวนะคะ
เล็ก
ก็เข้ามาดู อันนี้ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ก็เลยมีแต่เสื้อผ้าของ คุณสามีอะไรอย่างนี้นะคะเบาๆเล็กๆ
พูด
<laughs> นิดหน่อยอะค่ะ
ไม่ดูเป็นเสื้อพี่วิทย์มาก
อืม
แล้วก็จริงๆเราสองคนในส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบความบันเทิงแบบว่าขาดทีวีไม่ได้เลย ก็อยากจะให้แบบลองมาดูห้องน้ำว่าในส่วนของห้องน้ำตรงนี้เราก็ยังคงต้องการทีวีอยู่นะคะแล้วก็ยังต้องมีการแบบว่าดูทีวีไปอาบน้ำไปก็แบบชีวิตของคนมันวุ่นวายเนาะมันก็ต้องแบบความไปพร้อมกันตลอดเวลา
ใช่ มาดูในห้องน้ำใช่ จะเห็นได้ว่า เป็นอะไรที่มีความเป็นวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมาก
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะทีวีไม่ได้เลยอันนี้ก็เบาๆห้องน้ำเล็กๆอันนี้เอามาอยู่ชั่วคราวนะคะอย่าคิดมาก
เออก็แบบก็ไม่ได้จะอะไรนะ
อ๋อเขารออยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องนึงนะคะเล็กๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีห้องเดียวเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็ต้องอยู่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเพื่อนมาพักกันเยอะอย่างงี้ห้องเดียวก็ไม่พออ่ะเออ
ดู ถ่ายซูมหน้าคุณพี่นิดนึงช็อตที่พี่ฟ้ากำลังจะพูด
จริงก็อายบ้างอะไรบ้าง
อ้างว้างอยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอในวันที่เราต้องไกล
ก็รู้สึกว่าเพิ่งรู้นะคะว่าทูตเนี่ยเป็นอย่างนี้กันเองนี่เองก็ดีนะคะดี เป็นวีเจได้ค่ะยอด
มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้าง